โมเมนต์น่ารัก ณเดชน์อุดหนุนห่อหมกม้าอรนภา แต่งตัวง่ายๆ สะพายถุงผ้าเดินห้าง เป็นพระเอกซุปตาร์ที่ขึ้นชื่อเลยค่ะว่าเรียบง่ายติดดินสุดๆ อีกหนึ่งคนสำหรับพระเอกหนุ่มสุดหล่อ ณเดชน์คูกิมิยะ แถมมีแต่คนชมว่านิสัยดีทั้งในจอและนอกจอ เรียกได้ว่าใครเจอณเดชน์เป็นต้องประทับใจกันทุกคน อย่างล่าสุดที่ณเดชน์ได้ไปเดินเล่นที่ห้างในลุคสบายๆเช่นเคย แต่งตัวเรียบง่ายสะพายผ้าถุง เดินเล่นชิลๆในชุดเสื้อยืดกางเกงขาสั้น รองเท้าแตะแต่ความหล่อก็พุ่งออกมาอยู่ดีโดยความน่ารักของณเดชน์ที่บังเอิญไปเจอกับม้าอรนภาที่กำลังขายห่อหมกอยู่ ก็เลยพุ่งตัวเข้าไปสวัสดี พร้อมกับอุดหนุนห่อหมกติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วย ซึ่งม้าอรนภาก็ได้โพสต์ความประทับใจนี้ลงโซเชียล พร้อมกับแคปชั่นไว้ด้วยว่า น่ารักมากณเดชน์มาอุดหนุนห่อหมกแม่ม้า ไม่เจอกันนานมาก กอดให้หายคิดถึง และช็อตน่ารักน่ารักที่ณเดชน์นอกจากจะอุดหนุนแล้วก็ยังขอถ่ายรูปไปฝากแม่แก้วด้วย งานนี้ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ชมความน่ารักกันใหญ่ ทั้งคนซื้อและคนขายด้วย
โอ้ยถ้าแม่มานี่แม่ดีใจเลย
นะเป็นยังไงสบายดี
ฮะสบายดีมากๆครับขายอะไรครับ
ขายห่อหมก นี่ณเดชน์ณเดชน์ณเดชน์คุณหนุนไม่เคยกินเลยใช่ไหม
ไม่
ต้องไปซื้อให้แม่ไป มีใบยอโหระพากะหล่ำอันนี้เป็นหัวอันนี้เป็นหมูอันนี้เป็นปลาช่อนทั้งหมด
หัวอะไร
หัวปลาช่อน เธอผอมลงเนอะทำไมหน้าถึง
อ๋อ ผมวิ่งออกกำลังกาย
เหรอเออดีเนาะ
อันนี้อะไรอ๋อหัวเหมือนกัน
อันนี้เป็นหัวใบ โหระพาอันนี้ก็เป็นหัวกะหล่ำอันนี้ก็เป็นหัวใบยอ อันนี้ก็เป็นเนื้อทั้งหมดใบยอโหระพากะหล่ำ
เออแล้วหนึ่ง
หาแม่
ถ่ายรูปไปให้แม่ได้ไหมอะ
ได้ เรื่องอะไรจะให้เธอถ่ายคนเดียว ถ่ายด้วย สวัสดีค่ะรับอะไรคะ
อ๋อได้ได้ ถ้าถ่ายรูปซื้อนะ
ถ้าถ่ายรูปใช่ไหมหน้าเดชน์บอก
เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอโอเคโอเค
อันนี้ก็ซื้อประจำ ฉันรักของฉันนะ
หนึ่งสองอีกรูปนะคะหนึ่งสองยิ้มค่ะ ปังมากค่ะ
อ๋อโอ้ยลุมมันเลยลุมมันเดี๋ยวตัวตบ ปากเท่าอายุฉันด้วย6 8เท่าไหร่วะ เดี๋ยวก่อนมันกี่กระทง6
9ครับ
9
ทั้งหมด20 บาทค่ะ
ตบปาก
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ